โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาให้ความรู้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มามาในออฟฟิศของผมนะครับอ่าวันนี้เนี่ยแทนที่ผมจะเป็นให้ความรู้นะครับ ผมมาเป็นบริบทบาทของคนสัมภาษณ์นี่ แล้วก็มีแขกรับเชิญนะครับเออเดี๋ยวดูกันเองนะครับทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้ว
เย้เย้ สวัสดีค่ะ จ้าจ้า
วันนี้
ขอคารวะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ <laughs> วันนี้ก็ได้รับเอ่อได้รับเกียรติจากคุณสุริวิภานะครับเขามาอ่าปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนิดหน่อย ก็เลยผมก็บอกว่าในตัวของคุณสุริวิภาเนี่ยมีของเป็น พันพันล้าน มีมีมีของดีอีกเยอะมาก ยังไม่ได้ขุดออกมา นี่วันนี้ก็เลย อยากจะเอ่อให้ความรู้ใช่ไหมวันนี้อยากจะให้ความรู้เอ่อเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ ความมั่นใจ
เออ
คนเห็นหนูแหม่มส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนึกถึงว่า เฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้มั่นใจ
อืม
ทำไมกล้าที่จะแต่งชุดแบบนี้
อืม
ทำไมกล้าที่จะทำผมแบบนี้
อืม
ซึ่งแบบผู้หญิงทั้งประเทศจะต้องผมยาว
อืม
ผมยาวดูเซ็กซี่
อืมอืม
ผู้ชายจะชอบ
เออ
แต่หนูแหม่มรู้สึกไม่
อืม
ฉันจะเป็นของฉัน
อืม
ฉันเป็นแบบเนี้ยผู้ชายจะชอบก็ชอบ
อืม
ไม่ชอบก็แสดงว่าเขาจะชอบแบบอื่น
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก
อืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้า หลายคนก็จะแบบเอ๊ะทำไมหนูเวลาอยู่บนเวทีใส่เสื้อผ้าแล้วดูมั่นใจ
อืม
ต้องบอกทุกคนมีจุดด้อย
อืม
แต่อย่าให้คนรู้สึกว่าเรามีจุดด้อย
อืมอืม
อันเนี้ยคือข้อแบบข้อหลักสำคัญเลยแขนเราใหญ่
อืม
บางคนแขนใหญ่ ก็ไปหาเสื้อผ้าที่คลุมแขนใส่
อืม
สำหรับหนูแบบไม่
อืม
แขนใหญ่เหรอ โชว์แขนให้ดู
อืม
ใส่แบบเห็นแขนเลย
อืม
แล้วต้องมั่นใจด้วยนะ บางคนเดี๋ยวพอบอกเสร็จแล้วทุกคนจะคิดว่า เอ้ย ฉันโชว์แขนดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวทุกคนจะแบบพอใส่แล้วเนี่ยทำเมื่อไหร่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นพุงเป็นสะโพกเป็นก้นก็ตามนะ เวลานั่ง หรือ
อืมอืมอืม
อันนั้นไม่ใช่แล้ว
อืม
คนจะไม่ฟังคุณพูดเลย เขาจะดูว่าคุณกำลังมีปัญหากับ
ใช่ใช่ใช่
กับอะไรบางอย่างกับรูปร่างกับก้นกับสะโพกกับท้องหรือบางทีดึงเสื้อ
ใช่ อืม
แสดงว่าไม่มั่นใจแล้วเพราะฉะนั้นอย่า
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่ดึงสายตาของคนที่คุณกำลังคุยด้วย จะอยู่ที่นี่ทันที
อืม
ก็จะไม่อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นหนูเหมือนเป็นคนหนึ่งที่แบบ
อืม
ก็ฉันจะใส่อะ
อืม
บางทีบางคนใส่เสื้ออยากอยากโชว์ไหล่เพราะไหล่สวย ผู้หญิงไหล่สวยจะเซ็กซี่
อืม
อยากไหล่สวยโชว์ไหล่หน่อย แต่พอเสื้อหลุดมาหน่อยก็
อืม
สายตาอาจารย์จะไม่มองเลยว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่ อาจารย์กำลังสงสัยว่ามีปัญหาอะไรกับเสื้อหรือเปล่าอะ
อืม
หรือไม่มั่นใจอะไรในร่างกายหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจอยู่ข้างใน
อืม อืม อ่าโอเค
อยู่ข้างในทั้งหมด
ใช่แล้ว อืมอืมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเมื่อกี้อ่ะขอบคุณมากเลย เจ๋งมากเลยคนคนคนมีปัญหาอย่างนี้มากเลยนะคนคนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงไทยเนี่ย
โอ้เยอะ
เดี๋ยวผมสรุปให้เลยว่าเอ่อเมื่อกี้สรุปว่าอะไรเอ่อ มีสรุปให้ผู้ฟังนิดนึงก็คือมีข้อหนึ่งจะต้องความมั่นใจนี้มาจากข้างใน
ข้างใน
อันนี้ข้อสำคัญที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะส่อออกมาเวลาคุณมั่นใจปุ๊บมันก็จะส่อออกมาในกิริยาใช่ไหม
อืม อืม ใช่ และต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองนะว่าเราสวย
อืม อ่าโอเค
ไม่มีทางที่เราจะเป็นชมพู่ได้
อืมอืม
ไม่มีทางเพราะว่าเราเกิดมาเป็น
อืม
body ของเราแบบนี้
ถูกต้องใช่
ไม่มีทางที่เราจะเป็นแบบใหม่ดาวิกาได้
อืม
อีกอีกกี่ชาติ
อืม
แต่เราสามารถสวยเท่ากับที่ใหม่สวยได้
อืม
เราสวยข้างใน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกไปเจอผู้คนเนี่ยเราวางแขนวางขาเดินแบบมั่นใจตอบมองโฟกัสมันจะทำให้เราแบบสวยมากกว่าชมพู่อีกหลายเท่า
ใช่ อืม ว้าว
งามมากกว่าใหม่ดาวิกาอีกหลายเท่าเพราะฉะนั้นเราสวยในแบบของเราเรามั่นใจของเราเพราะฉะนั้นเราสวยข้างในไปผู้หญิงปัจจุบันเนี้ยหนูแบบยอมรับเลยว่าเขาสวย
ใช่ ใช่ อืม อืม
หน้ามันพร้อมขวาขาวใส เมคอัพทุกคนมาอยู่แล้วแต่บางทีอ่ะข้างใน
อืม อืม
มันมันไม่ส่งออกมาเพราะฉะนั้นอันที่เขาลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยลงทุนเปล่า
ใช่ อืมอืมก็เอ่อคุณหนูแหม่มนี่ก็เป็นตัวอย่างเลยนะครับของเอ่อผู้หญิงที่ อ่าอาจจะไม่ได้แบบว่าโห ตัว perfect ผอมหน้าแบบแบบชมพู่อะไรอย่างนี้แต่ว่ามีเสน่ห์อะคนอยากดูอ่ะมีเอ่อแล้วก็แบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วดูมีความมั่นใจแล้วก็มี
อืม อืม
มีมี attractive มีความเป็นความ น่าน่าดูน่าหลงไหลนี่ก็เป็นตัวอย่างเออใช่ใช่แล้วดูหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาความสวยนี่มาจากตรงนี้ด้วยนะรอยยิ้ม
อยากคุยด้วยอยากคุยด้วยอะไรเงี้ย ใช่
ฮะ
ใช่
สรุปก็คือข้อสามก็คือรอยยิ้มด้วย
ใช่ค่ะและอีกข้อหนึ่งนะเวลาไปไหนก็ตามสิ่งที่หนุ่มจะจะทำอยู่เสมอ
อืม อืม อืม
ทุกคนรู้จักหนูแหม่มอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หนูแหม่มจะออกไปข้างนอกเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะทัก
อืม
รอยยิ้มหนูแหม่มจะออกจากบ้านเลยจะเหนื่อยล้าแค่ไหนก็ตาม
อืม อืม
ยิ้ม
อ่า
และหนูแหม่มก็จะทักทุกคนเหมือนประหนึ่งว่าเขาอยู่ในครอบครัว
อืม
สามีจะถามใครอะ
อืม
บางทียิ้มให้เขาไปแล้วทักสวัสดีค่ะ
อืม
สบายดีนะคะ ใครอะสามีจะถาม
อืม
ไม่สำหรับหนูแหม่มไม่เพราะว่าเราสามารถเราพร้อม
อืม
เราพร้อมที่จะเจอผู้คนตลอด
อืมอืมโอเคนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นสี่ทิปเลยนะวันนี้คลิปนี้คุ้มมากเลยสี่ทิปของการที่ทำให้ตัวเองเป็นคนมั่นใจและมีเสน่ห์
อืม อืม เหมือนอาจารย์นะคะเวลาอาจารย์พูดอะพลังมันก็จะแบบใช่ไหมและอาจารย์ยิ้มสวยเวลาเวลาอาจารย์ทำทำไลฟ์นะคนก็จะบอกว่าอาจารย์ยิ้มน่ารัก
อืม อืมอ๋อขอบคุณมาก อืม อ๋อละ <laughs> ไม่ได้อ่าน
สาวๆชมบ่อยคุณแมรี่คุณแมรี่สาวๆชมบ่อยอาจารย์ยิ้มสวยอาจารย์ยิ้มน่ารักรอยยิ้มทุกคนนะคะมันสวยโดยโดย
อืมใช่แล้ว
automatic โดยธรรมชาติในชีวิตอยู่แล้ว
อืม อืม
มันทำให้ดึงดูดคนเข้ามาหาเรา
อืมอืมโอ้เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากที่วันนี้มาให้เกียรติกับเอ่อคลิปของเรานะครับวันนี้ก็เห็นเห็นไหมว่า จริงๆเนี่ยยังมีของอยู่ในตัวอีกเยอะเลยต้องเอามา เอามาสอนคนเออ
แชร์แชร์เออเออ
ยังมียังมีอะไรที่แบบว่าคนจะที่จะให้คนได้อีกเยอะ
จริงๆหนูแหม่มสามารถสอนได้หลายแบบมากค่ะอาจารย์สอนให้คนกล้าที่จะพูด
อืม
หลักในการเป็นพิธีกร
อืม
หลักในการแต่งตัว
ว้าว
มั่นใจในการใส่เลือกเสื้อผ้าที่เราใส่
อืมอืม
แล้วไปในสถานที่ที่แบบเราพอไปแล้วเนี่ยเราดูแบบดูเด่น
อืมอืม
โดยที่เราไม่ต้องทำให้มันดูแบบตลกนะ
อืม
ไม่ใช่ไปถึงแบบโอ้โหแล้วเราประหลาดอยู่คนเดียวในงานอะไรเงี้ย
อืม
หนุ่มสามารถที่จะสอนได้เพราะว่าประสบการณ์สามสิบสามปีหนุ่มแบบลองมาทุกแบบแล้ว
ว้าว เดี๋ยวมีลูกศิษย์ผมต้องอยากเรียนเยอะมากชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรื่องแบบนี้คนคนอยากเรียนเยอะมากเดี๋ยวไว้อนาคตเราต้องมีการดีไซน์ออกแบบคอร์สกันมาแล้ว
ต้องเป็นอาจารย์แหม่มไหม
เออเอาเลย
เออ
อาจารย์แหม่ม
เอาเลยต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ day วันนี้คือการอาจารย์แหม่มละเออโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวแนะนำคนที่ถ่ายวิดีโอนี้หน่อยนะแมรี่
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> อ่า
นี
เออเดี๋ยวถาม่ จะจะสลับเหรอนี่เอ้ยเอ้ยเอาทางนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะ
เย้คนนี้เป็นตากล้องให้เรา <laughs> ขอบคุณคุณแมรี่ค่
<laughs> ค่
โอ
ะ
ะ
เคงั้นวันนี้เราสองคนขอลากันไปตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับถ้าช่วยคุณได้นะครับผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันอยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับจะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ